ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Terraria N 1.4 Master Mode นะครับผม ตอนนี้เกิดอีเวนต์ Goblin บุกนะครับผม แต่ไม่สนอะไปเลย วันนี้ภารกิจของผมนะครับ คือเราจะตามหาแร่ Meteor นะครับผม ซึ่งผมก็เจอแล้วแหละ และวันนี้เราอาจจะได้พิชิตบอสผึ้งกันนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้หลุดจากอีเวนต์กอบลินนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ทีหลังนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องขุดแร่ Meteor ก่อนนะครับผม ครับ อยู่ตรงนี้เลย ครับ ตรงนี้แล้วกัน และใน 1.4 ระเบิดไม่สามารถใช้ระเบิด Meteor ได้แล้วนะครับผม ทดสอบเลย เราจะต้องใช้การขุดแทนนะครับผม อย่างนี้ ซึ่งเราต้องการเท่าไหร่ ยังไม่รู้เลย ก็ตอนนี้ขุดไปก่อนนะครับผม
อันตรายเหลือเกิน โอ้ยมืด มืด โอเค เราจะเอาผิด เราจะคราฟกองไฟก่อนนะผมช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการฮิวเลือดนะครับผม ตรงนี้ก็ speed ฮะ
ก็ ขุดมาสัก ประมาณนี้ก่อนนะครับผม และ เรามาคราฟแร่กันก่อนเลยครับ และ1บาร์จะใช้ทั้งหมด3ออนนะครับผม มา200ก็เหลือเฟือเลยมั้ง ได้มาทั้งหมด72บาร์นะครับผม อุ้ย อุ้ย เห็นก๊อปปิ้น งั้น เหมือนเดิมนะครับ ก็ จบสักทีนะครับ drop ปืนมาด้วย จาก NPC นะกรอฟิต อหย่างนี้ โอ้โห ว้าวนะฮะ โอเค ได้ปืน painting กันมาจาก NPC Painting ได้นะครับผม นี่ โอ้ โอเคถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่ไม่โอเคมากๆเลยสำหรับ มันค่า NPC เราหายหมดแล้ว โอเคครับ เราจะมาดูว่าแร่นี้จะคราฟอะไรได้บ้างนะครับผม หนึ่งเลยคือชุดเกราะ Meteor นะครับผม หรือ Meteor ก็ได้นะครับผม แบบนะครับ นี้ ช่างมันแล้วกัน โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ มาดูชุดกันก่อนเลยนะครับ ชุดนี้เป็นเซต Meteor นะครับผม หมวกจะเพิ่มพลังป้องกัน5 defense นะครับ ส่วนชุดนะครับผมจะเพิ่มพลัง ป้องกัน6 defense นะครับผม ส่วนรองเท้านะครับผมจะเพิ่มพลัง defense 5 defense นะครับผม โอเคใส่กันเลย เซตโบนัสนะครับผมจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ 15% นะครับผม ว้าว ว่าเท่กันเลยทีเดียว ฮึบ ขอเก็บก่อนนะ ครับ และเรามาคราฟปืนกันเลยครับปืนนี่ แล้วก็ หมดแล้ว สเปซกันครับผม สเปซกันจะมีดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับผม คือถ้าเราใส่ชุดเซต Meteor นะครับผม มันจะไม่ลด mana แม้แต่นิดเดียวเลยนะครับผม เนี่ย มันจะไม่ลดเลยจริงๆนะครับผม ซึ่งเราก็จะเน้น ตอนนี้เน้นไปสายเวทไปก่อนนะครับผม โอเค งั้นตัดไปตอนที่ผมไปป่า jungle เลยนะครับ และอีกอย่างนะครับผม เราสามารถ craft ยา100ได้ เยอะแล้วนะครับผม โดยการนำเห็ดสีฟ้ามานะครับผม และยาปกติ ที่เพิ่มมานะ50นะครับผม มาผสมกันนะครับผม ปุ๊บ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  ได้มาแล้วครับ ซึ่งเราจะใช้ทั้งหมดเลย ได้มาเพิ่มอีก26ขวดนะครับ มาอันนี้เสร็จก็ทิ้งไป เราก็จะได้มาทั้งหมด36ขวดนะครับผม แต่ใช้แค่นี้พอนะครับผม เปลือง ยาขาด regeneration ไม่มียา regen โอเค โอเค ไม่มี regen ก็ไม่เป็นไรนะครับผม โอเค งั้นไปกันเลยครับ แย่แล้ว ขอ อย่าโดน เป็นอันขาด
มา โอเคเป็นเซต ออกมา มาเร็ว ไม่ออก โอ้ย จะค่อยๆต่อแพลตฟอร์มนี้นะ โอเค ยังไงก็ตามห้ามโดน กลัว ผมไม่ไหวแล้วละ โอเค ทอชก็จะหมด เตรียมมาพร้อมทุกอย่างจะเป็นทอช เยี่ยมเลยนะครับทุกคน อู้จะโดนเมื่อกี้จะโดน โอเค สักประมาณนี้แล้วกันนะครับ มันระแวงมากเลยครับทุกคนโอ้ยระแวง ตกใจ สวัสดีจ้า เราเองนะ อย่าเฮ้ยกลัว ครับอย่า ปุ๊บปั๊บอย่าปุ๊บปั๊บ โอเค ผมอันนี้ก็คือ first time ของผมเลยนะครับไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่า โอเคอย่าปุ๊บปั๊บ จะเอาวางไว้ตรงนี้ โอเค มาผมว่าผมพร้อมแล้วนะ โอเค มาทุกคน
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within. Mistakes.
<laughs> ฮู้ ทำยังไงหนอ ทำยังไง ถึงจะสู้ได้ <laughs> ครั้งแรกก็เฟลเลยครับ1แพลตินัมของผม โอเค ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการเรียนรู้ครับทุกคน โอเค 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 ถือว่าเป็นบทเรียนเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็ แพ้หมดรูปเลยครับ ตอนแรกผมนึกว่า เราจะยืนสู้ไหวนะครับผม ผมจะทำเหมือนบอส Eater of Worlds เลยนะครับผม แต่ หลังจากที่ผมเห็นแล้ว ผมก็ ล็อกเข้าไปอย่างนี้ครับ ตี ใช่ครับ เลือดมันก็ลดเยอะ แต่ผมเยอะกว่า <laughs> ซึ่งมันต่างกันลิบลับเลยครับ โอเค ก็คลิปต่อไป จะวัดผึ้งโดนผมแน่ๆ เจอกันครับ เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับที่มารับชม